มาอีกแล้วครับวันนี้ เดี๋ยวต้องคอยดูกันนะครับว่าวันนี้นีโน่มารับรางวัลอะไรอีกแล้ว แต่เป็นรางวัลที่ได้จากแพรวนั่นเองนะครับ ในงานที่มีชื่อว่า ICONIC BEAUTY <laughs> รางวัลอะไรเหรอ เดี๋ยวรู้กันครับ
ผลิตภัณฑ์ TRYLAGINA Ultimate Collagen Serum
ขออนุญาตนะคะ ยินดีด้วยนะคะพี่
ขอบพระคุณมาก ๆ ครับ วันนี้ก็มารับรางวัลนะครับ ให้ TRYLAGINA นะครับ กับรางวัลที่แพรวเขามอบให้นะครับ เป็นผลิตภัณฑ์ดูแลผิวนะครับ ให้ดู อ่อนกว่าวัยนั่นเองนะครับ รับมาเรียบร้อยแล้ววันนี้ขอบคุณทุกคนนะครับ ขอบคุณคณะกรรมการได้มาเป็นรางวัลที่ 2 ของปีนี้แล้วครับ ที่นีโน่ขึ้นรับ มาแล้ว เสร็จงานแล้วแวบ นี่ฝีมือฝีมือของเขาดีเขาไม่ใช่ฝีมือนีโน่หรอกแต่ของเขาดีจริงๆครับ TRYLAGINA ครับ นีโน่ซะอย่าง 54 ยังแจ๋วได้เพราะ TRYLAGINA